เออ
นั่นนะเออเก่งขนาด
หางแดง
เลยเนี่ยเป็นปนันอยู่ไหน
เอา นี่ตีตัวปลาน้ำก้อ
นี่นะ
หางน้ำก้อ
อันนั้น อย่าอยู่ต้องเลิกปนันนะพวกกินนะ ไม่ปลาหางแดงก็กินได้ถูกไหม
ปลาอย่างนั้น ปลากระทุบดี
นี่แต่ว่า ปลาหมึกแล้วว่า
ปลานิลใหญ่วะเฮ้ย
โอ้ออกกันเลย ใหญ่เหรอ รับสิ
7-8 โลนะตัวเนี้ย ทำมา
ปลาตะเพียน
ที่ไหนนั่งไหน
เดี๋ยว
ตามหลังที่เบิด
ไข่เราไม่เที่ยวไข่ไข่ไข่นั่นหรอ ไข่คุกไปละ
ตามหลัง อันนี้หลังนี้หลุดวะ
โอ้ ติดท้องอ่ะ โอ้ติดท้องอ่ะบ่ได้ติดปากอ่ะ ปาดบ่เป็นท้องไหมตูดมันนะ <laughs> โอ้แน่นอนจังอ่ะเปลี่ยนแย่เรากินแล้วทีเนี้ย
เอาจะลงไปไกลเลย
เปลี่ยนตำแหน่งดิ
เปลี่ยนตำแหน่งกระทากันเกินไปแล้วก็บอกให้ตีไปไกลๆตีไปไกลๆเล็กนะ
ก็พอตีกันเลย เชื่อมันปลา
หางแดง
เปลี่ยน เรากินนะ
ตะเพียนทองครับตะเพียนทอง เอามัวละมัวละ มัวละ เอาไปพูดอีกละลานไปทั่วเลยเนี่ย โอ้มาแล้ว
ตัวใหญ่เหรอ
เบ็ดตัวหนึ่งเบ็ดมันเล็กโอเคไหม
ยานมันหลุด
มา
โอ้สีแม่ว่า
ถึงให้ไปหาไกลๆแม่
โอ้ตะเพียนนะ
ตะเพียนดิ โอ้เนาะ
เบ็ดมันเล็ก
ตาบอกว่าได้ดึงเลยจำไม่ได้เลยมันตัวไม่ได้
มันตัวใหญ่หลาย
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่มากด้วย
โอ้ตัวใหญ่นะ
ใหญ่มากครับ
แค่นี้ก็โอเคแล้วนะโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
อืม ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตั้งแต่เช้ามาได้ตัวใหญ่ตัวนี้ก็คุ้มแล้ว
6 ขีด7 ขีดนี่เนี่ย
ฮะ
ถึงบ่
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
เบ็ดมันเล็กไงเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเอง
เหรอ แล้วดีไหมว่าทำไมมันชาก <laughs> เบ็ด
อืม
ขนาดเบ็ดวิ่งเลย
ไหนไหนมันเกี่ยวแก้มนิดเดียวเองเนี่ย
นะ เบ็ดวิ่งเลยอะ
อืม ตัวเบ็ดนี่นะ
โอ้
ตัวมันใหญ่นี่
ตัวนี้แท้
อันนั้นถุง ฮะ โอ้โห
เอา
แล้วถุงใครอะตัวนั้นนะใครถุงผมก็ได้นะถุงใครนะถุงเนี้ย
เอาเดี๋ยวถุงตัวนี้กันนะ
เอาใส่ถุงในรถนะ มีก่อ
เอาลงน้ำก่อน
เพิ่งมากินรอบเย็นๆนะ
ได้โฮโลแล้วติละนะของเจ้านะ
เช้าเงียบสงัด
บ่มีปลานิลค่อยก็เอาคือกันมา
มันมีโคมใหญ่แต่มันก็บดแน่แสดงว่าโคมมันต้องลอยนี่นะบอก
โลปลานิลบ่ออกมาจากเฮีย
นี่ผมร้อย
อืม
เกาะผมร้อยนี่
โคมจมหมดเลยมันลอยแล้ว
อยากได้ปลาเลยของเราได้อีกตัวหนึ่งบ่
ว่าขึ้นเรื่อยๆว่าเห็นบ่ นี่ สี่ขึ้นเรื่อยๆว่าเห็นบ่